สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะเพื่อนจะมาทำข้าวตากนะคะข้าวตากเด็กเลี้ยงควายอ่ะเพื่อน คือทำแบบโบราณแท้เลยนะคะ เราเพียงแต่ใช้ข้าวตากนะคะ ที่เราตากไว้แบบนี้นะเพื่อนนะ ในการที่เราไม่ได้ทอดเราจะคั่วนะคะ การที่คั่วนั้นนะคะ ถ้าเราใช้เป็นก้อนๆแบบนี้ก็เหลืองไม่ทั่วกันนะคะ เราต้องนำไปตำนะคะ พอเรานำตำเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วไฟอ่อนๆนะเพื่อนนะ พอคั่วเหลืองดีแล้วไฟอ่อนๆตามที่ต้องการนะคะ เราจึงจะโรยเกลือนะคะ โรยเกลือแล้วก็โรยน้ำตาลใช้ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทานได้ เท่านั้นเองนะคะทำไม่ยากนะคะ อาหารเด็กเลี้ยงควายค่ะ สมัยโบราณ เมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วมานะคะ เป็นเด็กๆนะคะ ไปช่วยพ่อแม่เลี้ยงควายนะคะ ตอนที่ยังอยู่ประถมอยู่นะเพื่อนนะคะ วันนี้จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นอาหารง่ายๆนะคะ แทนห่อข้าว แต่ได้ข้าวตากไปทานระหว่างเลี้ยงควายนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้เราตำแล้วนะเพื่อนตำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปคั่วกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตำข้าวได้แบบนี้แล้วนะคะ การที่เราจะมาคั่วเราต้องคั่วด้วยไฟอ่อนมากๆเลยนะเพื่อนนะ ไฟอ่อนๆค่ะนะคะ คั่วไฟ ถ้าเราคั่วเยอะๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะเพื่อนนานมากนะคะ กว่าเขาจะเหลืองทั่วนะคะ เราจะคั่วอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ใช้ได้นะเพื่อนนะในเมื่อเหลืองระดับนี้แล้วนะคะ เราได้เพิ่มรสชาตินะคะ ของข้าวตากนะคะ ของเราก็ด้วยการเติมเกลือกับน้ำตาลเท่านั้นนะคะนะคะ แต่จะเติมในขณะร้อนๆนะคะเพื่อนนะคะ เติมขณะร้อนๆนี้เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ แต่ละลายไม่หมดนะคะ เติมเกลือก่อนค่ะนะคะ เติมเกลือเข้าไปก่อนนะคะพอเติมเกลือแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนเติมน้ำตาลนะคะ เติมน้ำตาลลงในขณะร้อนๆเนี่ยเพื่อให้เขาละลายบ้างไม่ละลายบ้างนะคะ เพราะว่าน้ำตาลโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะจะละลายเพื่อนนะคะ หวานมากหวานน้อยตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะหนืดๆนะคะ พอได้น้ำตาลแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เขาก็จะหนืดๆนะคะ ติดก้นกระทะแบบนี้นะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาหนืดๆ พอเย็นนะคะ เขาจึงจะเก็บใส่กระบอกนะคะ ถ้าเก็บแบบนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นไอนะคะ ให้เย็น คั่วแบบนี้เพื่อนนะคะ ตอนนี้ห้ามชิมนะคะเพื่อน ร้อนมากๆเลยนะคะเนี่ยนะคะ เพราะข้าวคั่วเนี่ยเขาจะอมความร้อนนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ น้ำตาลละลายบ้างไม่ละลายบ้างแบบนี้นะคะ ถ้าละลายทั้งหมดมันจะจับก้อนใช่ไหมคะ อันนี้เพียงหนืดๆเพื่อนๆลองทำทานนะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองทำทานว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ เพราะว่าข้าวตากนี้เหมาะสำหรับคนที่ฟันดีๆค่ะนะคะ ฟันดีๆเคี้ยวเก่งๆนะคะ แต่ในสมัยที่เป็นเด็กเลี้ยงควายนี่ดีไม่ดีก็ทานนะคะ เพราะมันหิวอยู่ในกลางดงกลางป่า บางทีก็กลางทุ่งนานะคะ หน้าแล้งก็กลางทุ่งนา หน้าฝนก็อยู่ในกลางดงนะคะ เพื่อนเลี้ยงควายนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้อาหารเด็กเลี้ยงควายนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม จะได้พบกับอาหารโบราณโบราณของเราอีกค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ